สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Interstellar Group ถอนไวได้เงินทันทีเพียง 2 นาทีทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีนะครับประเภทบัญชีแบบ free swap ด้วย ถ้าใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับโบรกเกอร์โดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ จีนหวังฟื้นเศรษฐกิจเล็งขาดดุลเพิ่ม 1.3 แสนล้านดอลลาร์ ฉีดเงินโครงสร้างพื้นฐาน สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่าจีนนั้นกำลังพิจารณาเพิ่มการขาดดุลงบประมาณปี 2566 ขณะที่รัฐบาลเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ เพื่อผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตตามกรอบเป้าหมายที่ 5% โดยผู้กำหนดนโยบายกำลังชั่งน้ำหนัก การออกพันธบัตรรัฐบาลเพิ่มเติมอย่างน้อย 1.3 แสนล้านดอลลาร์สำหรับการใช้จ่ายในโครงสร้างพื้นฐาน เช่นโครงการอนุรักษ์น้ำ ซึ่งอาจจะทำให้การขาดดุลงบประมาณในปีนี้สูงกว่ากรอบที่กำหนดไว้ที่ 3% และคาดว่าจะมีการประกาศขายพันธบัตรอย่างเร็วที่สุดภายในเดือนนี้ การเพิ่มเพดานการขาดดุลงบประมาณ จะทำให้รัฐบาลนั้นสามารถขายพันธบัตรได้มากขึ้น เพื่อเป็นเงินทุนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และลดแรงกดดันในการจ่ายดอกเบี้ยของหน่วยงานท้องถิ่น ซึ่งส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาการออกขายพันธบัตรที่มีราคาที่แพงกว่านะครับ การเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นสะท้อนถึงความกังวลที่เพิ่มขึ้นในหมู่ผู้นำระดับสูงของจีนเกี่ยวกับเส้นทางการขึ้นเป็นผู้นำเศรษฐกิจของโลก ซึ่งขณะนี้จีนนั้นมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลก รองจากสหรัฐอเมริกา แต่ผลกระทบต่อเนื่องจากโควิด -19 ประกอบกับปัญหาฟองสบู่แตกที่เกิดขึ้นในภาคอสังหาริมทรัพย์หนี้รัฐบาลท้องถิ่น และภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอย ล้วนเป็นระเบิดเวลาที่ฉุดการเติบโตของจีนในปีนี้ เมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ที่แม้ว่าจะเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อและหนี้สาธารณะ แต่เศรษฐกิจก็ยังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง นอกจากนี้ยังสะท้อนถึงจุดเปลี่ยนการดำเนินนโยบายทางการคลังของรัฐบาล เนื่องจากว่าขออภัยครับ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นรัฐบาลจีนนั้นได้พยายามรักษาวินัยทางการคลัง โดยไม่นับรวมพันธบัตรพิเศษ หรือว่าหนี้รัฐบาลท้องถิ่น เพื่อควบคุมการขาดดุลงบประมาณให้ต่ำกว่า 3% ของ GDP ทั้งนี้การเติบโตที่ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องจะยิ่งเพิ่มความกดดันให้กับเงินหยวนที่มีแนวโน้มอ่อนค่าลงและส่งผลให้เงินทุนไหลออกนอกประเทศและก็สร้างความผันผวนให้กับตลาดหุ้นรวมไปถึงกดดันให้สถานการณ์การว่างงานในประเทศแย่ลงจากปริมาณการจ้างงานใหม่ที่น้อยลงครับนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดเลยนะครับนักลงทุนขอบคุณครับ